เชิญ
แล้วก็ยังข้องใจอยู่
เรื่อง
เรื่องที่ทำไมต้องมาสร้างพระให้มี
อ๋อที่สร้างพระอย่างนี้ก็ต้องไปถามคนสร้างเอา นะ แต่พระเจ้าไม่มี อะไรนะ
ในสมัยไหนนะคะที่สร้าง
<laughs> มันมีมานานแล้วโยมนะเพราะว่า
ความสวยงามเหรอคะท่าน
ก็ไม่รู้คนสร้างเขายังไงอาตมาก็เกิดไม่ทันเขาเหมือนกัน
ถ้าถ้าถ้าตามในตำรา
ใช่เพราะนั้นต่อไปถ้าโยมจะสร้างโยมต้องสร้างให้เหมือนพระพุทธเจ้านะ นะต้องอย่างนี้โยม นั้นจิตรกรที่อาตมาเห็นน่ะก็มีวาดภาพแต่มีผมทั้งนั้นเลยโยม แล้วดูนะภาพ หลังๆยุคหลังๆเนี่ยอาตมาไปเจอแผ่นโปสเตอร์ใหญ่ๆติดตามวัดต่างๆเดี๋ยวนี้ไม่ใช่วาดภาพพระพุทธเจ้ามีผมเป็นกระจุกแบบก้นหอยแล้วนะเป็นแบบทรงผมเลย แล้วก็พันเป็นมวยแบบพราหมณ์อ่ามันกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆเห็นไหมอ่าจิตรกรก็เริ่มขี้เกียจวาดแล้วจุดๆมันวาดยากก็วาดเป็นเส้นผมซะเลยป้ายแผบๆๆๆเรียบร้อยเห็นไหม นี่มันอย่างนี้โยมนะ แล้วอีกที่หนึ่งนะพระ ศิษย์สาวกผู้เจ้าพอผู้เจ้ามีผมอ่ะเดี๋ยวนี้วาดพระลูกศิษย์มีผมอีกแล้วนะมันเพี้ยนไปเพี้ยนไปทีเล็กทีน้อยแถวเมืองนนท์โยมไปดูนะโปสเตอร์ใหญ่ๆ นะ
ไม่ทราบว่าท่านได้เคยเห็นไหมคะมีรูปอยู่รูปหนึ่งที่เขาบอกว่าถ่ายมาจากต้นโพของพระพุทธเจ้า
โอ้โอ้อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ <laughs> อนิจจังสนใจเนื้อธรรมคำสอนดีกว่าไม่มีอะไรของแท้หรอกโยมเนาะ เนื้อธรรมะตรวจสอบได้ไอ้พวกนั้นตรวจสอบไม่ได้
ผมเหมือนกันนะคะท่าน
ตรวจสอบด้วยธรรมะพระศาสดาไม่เคยวางความถูกต้องไว้กับรูปภาพถ่ายรูปโน้นรูปนี้ไม่ใช่ ธรรมะธรรมะโยมจำธรรมะไว้ธรรมและวินัยที่ตรัสไว้ดีแล้วเป็นศาสดาแทนต่อไปไม่มีอย่างอื่น กระดงกระดูกอะไรพระธงพระธาตุไม่มีไม่อนุญาตไว้นะ นั้นโยมต้องฟังธรรมะพระศาสดา นะอ่าอันนี้คือหลัก เข้าใจไหมเชิญ
พระพุทธเจ้าบรรลุธรรมและนิพพานแล้วสาวกพุทธเจ้ามีมีกี่ร้อย
อู้เยอะแยะ ไม่ใช่ร้อยเดียวไม่ใช่ห้าร้อยมากกว่านั้นอีกมากนัก นะพระเจ้าตรัสไว้ด้วย นะมีพระสูตรบอกไว้หมด เพราะมีคนถามอย่างโยมเนี่ยไหนมีสาวกที่ทำตามพระเจ้าได้ไหมโอ้โหพระเจ้าบรรยายมายาวเลยมี ได้อิทธิปาฏิหาริย์ก็มีหลายร้อยนะอ่าได้คุณวิเศษระดับไหนพระอรหันต์อนาคามีสกทาคามีโสดาบันเป็นอุบาสกอุบาสิกามีหลายร้อยมาก นะอืม
ใช่ตอนที่
ตอนที่พระเจ้ายังอยู่นี่แหละ ใช่ถูกต้องเพราะพระเจ้าประกาศเอง นะอ่า แต่คนไม่สำเร็จก็มีนะ ก็มีคนถามพระเจ้าอีกว่าแบบในเชิงเย้ยหยันอ่ะพระเจ้าเก่งนักสอนดี พาคนทั้งโลกไปนิพพานได้ไหมหรือครึ่งโลกหรือหนึ่งในสามของโลกดูสินะพระเจ้าทำไงนิ่งไม่ตอบเฉยๆ นะ <laughs> ไอ้นี่มันเพี้ยนแล้วนะ <laughs> ตอนนี้เราเราตรวจอะไรได้อีก เราตรวจได้เยอะแยะเลย โยมเคยเรียนมาไหม เคยเรียนว่าผู้เจ้าแบ่งแบ่งคนเนี่ยเปรียบเหมือนบัวกี่เหล่า
สี่เหล่า
จริงอ่ะ
สี่เหล่าค่ะ
แน่ใจเลยนะ
ดิฉันเนี่ยปริ่มน้ำเลย
อ่า <laughs> ไปดูบาลีสามรัฐว่ากี่เหล่านะ
เรื่องจริงอ่ะ
อ่า เปรียบเหมือนหนองบัวอุบลบัวปทุมบัวบุญทลิกดอกบัวเหล่านั้นเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ยังจมอยู่ในน้ำนี่เหล่าที่หนึ่ง บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้ตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำเหล่าที่สอง บางเหล่าเกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำอันน้ำพยุงไว้โผล่ขึ้นพ้นน้ำอันน้ำไม่ถูกแล้วนี่เหล่าที่สามมีฉันใดราชกุมารเราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกันฉันนั้นสามเหล่าแค่นั้นเห็นไหมอ่า นะ สี่เหล่านี้แต่งขึ้นทีหลังโยม <laughs> เชื่อหลักฐานที่เก่าที่สุดสิโยม หลักฐานนี้มาก่อน หลักฐานแต่งใหม่ คำคนใหม่แต่งขึ้นผู้เจ้าบอกอย่าไปฟัง ฟังคำตถาคต ผู้เจ้าตรัสว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนเห็นไหมอย่าฟังอย่าเรียนอย่าศึกษาคำแต่งขึ้นใหม่ ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนเนี่ยควรศึกษาเล่าเรียน เห็นนะ พระศาสดาตรัสไว้แล้วว่าฟังแต่ตถาคตเท่านั้น และสั่งห้ามภิกษุทั้งหลายเนี่ยบัญญัติอะไรเพิ่มทั้งสิ้น เห็นไหมเนาะ อ่า รักษาพินัยกรรมของพระสังฆบิดาไว้ด้วย นะลูกตายลูกต้องยื่นให้หลานนะ <laughs> ส่งไม้ต่อเข้าใจไหม อ่าคำสอนพระศาสดาจะไม่สิ้นสุดที่เราจะต้องไม่สิ้นสุดที่เรานะอย่าเป็นคนสุดท้ายในกัลยาณวัตรของพระองค์ นะ ผู้เจ้าขอร้องไว้แล้วเห็นนะช่วยผู้เจ้าหน่อยนะอ่า <coughs> เมตตากรณียสูตรแนะนำให้ภิกษุสวดจริงหรือไม่อ่ามันมีแต่งขึ้นใหม่ด้วยนะไอ้ ที่บัญญัติไว้ส่วนหนึ่งก็มีแต่งใหม่ก็มีมันต้องไปดูที่ผู้เจ้าบัญญัติจริงๆนะ กรวดน้ำไม่ถูกต้องแล้วทำไมมีบทสวดกรวดน้ำบทนี้แต่งขึ้นมาทีหลังบทในยุคเดิมไม่มีนะ ขอสรุปคำถามการทำบุญที่ดีที่สุดคืออะไร ทุกวันนี้มนุษย์แสวงหาการทำบุญรูปแบบต่างๆแท้จริงแล้วช่วยแนะนำแนวทางการทำบุญคือกุศลใช่ไหมกุศลาสีที่แท้จริงคืออะไร พระศาสดาบอกกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงคือ คืออะไรใครตอบได้ ยกมือ สติปัฏฐานสี่ นะ เห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม ทั้งหมดอธิบายด้วยอานาปานสติเพียงอย่างเดียวรู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกนะดังพระสูตรนี้ ภิกษุทั้งหลายผู้ที่กล่าวอยู่ว่าสติปัฏฐานทั้งสี่คือกุศลาสีกองกุศลนั่นแหละคือผู้ที่กล่าวอยู่โดยถูกต้อง กุศลาสีทั้งกองนี้ได้แก่อะไรสติปัฏฐานทั้งสี่สี่อย่างไรกันเล่าเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนะ <coughs> อยากได้บุญนั่งสมาธิเยอะๆแค่นั้นเอง พระเวสสันดรเป็นชาดกที่เป็นชาติหนึ่งของพระศาสดา หมายความว่าอย่างไรถ้าไม่เวียนว่ายตายเกิด โยมเข้าใจผิด สิ่งที่เวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่วิญญาณแต่การเวียนว่ายตายเกิดมีพระศาสดาตรัสว่าเพราะไม่รู้อริยสัจ เราและเธอทั้งหลายจึงต้องเวียนว่ายในสังสารวัฏตลอดกาลยาวนานถึงเพียงนี้ แต่ผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดไม่ได้เรียกว่าวิญญาณโยมเรียกผิด ใช้บัญญัติศัพท์ผิดจากศาสดาตั้งแต่แรกแล้ว ผู้ที่เวียนว่ายในสังสารวัฏพระศาสดาเรียกว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมันความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมีตัณหาความอยากเป็นเครื่องผูกติดอยู่ในภพเราจึงมายึดขันธ์ห้าเป็นตัวเราของเราจึงต้องเวียนเกิดเวียนตายไปในสังสารวัฏนี้ เข้าใจไหม นั้นไม่ใช่วิญญาณ เอาสั้นๆ สวดมนต์ของฆราวาสบทใดดีที่สุด สวดตามพระพุทธเจ้าเลยกฎอิทัปปัจจยตาและปฏิจจสุบาท ศาสดาเราสวดตรงนี้ผู้เจ้าก้าวขวาเราก้าวขวาผู้เจ้าก้าวซ้ายเราก้าวซ้ายผู้เจ้าเหยียบลงในหล่มโคลนเราเหยียบลงในหล่มโคลนตามมั่งเห็นนะอย่างที่พระองค์ตรัสไว้กับพระภัททลิ นะ อริยบุคคลจะไม่สงสัยว่าตถาคตก้าวผิด เขาจะก้าวตามอย่างพระเจ้าอย่างไม่มีข้อสงสัย ก้าวตามเป๊ะหมดนะ ปัจจุบันศาสนาพุทธมีหลายนิกายแต่ละนิกายคำสอนต่างกันบ้างหรือเปล่านิกายใดที่บิดเบือนน้อยที่สุด เขาว่ากันว่า นิกายของเรานี่แหละเถรวาทนี่แหละบิดเบือนน้อยที่สุดนะ อ่า ถ้า สนใจก็ลองไปศึกษาของทุกศาสตร์ดูเลยนะ การถือศีลแปดบางวัดก็ห้ามดื่มนมบางวัดให้ดื่มอันไหนถูกต้องนมพระศาสดาจัดเป็นอาหารปลาเนื้อนมนมเปรี้ยวข้าวนะพวกนี้ จัดเป็นอาหารของกลืนล่วงลำคอผู้เจ้าจัดสี่อย่างหนึ่งยาวกาลิกพวกอาหารทั้งหลายสองยามกาลิกคือน้ำที่คั้นจากผลไม้ลูกไม้ใบไม้ได้นะ มีอายุเพียงวันหนึ่งกับคืนหนึ่งพระรับประเคนมาแล้ว อรุณขึ้นใหม่ต้องสละออกฉันต่อไม่ได้ต้องฉันให้เสร็จภายในหนึ่งวันกับหนึ่งคืน อย่างที่สามสัตหกาลิก คือยาเจ็ดวันเหมาะสำหรับภิกษุผู้อาพาธมีห้าอย่าง เนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย ฉันได้ตลอดเวลานอกการได้นะแต่เก็บไว้ได้เพียงเจ็ดวันพ้นเจ็ดวันแล้วถ้ายังฉันไม่หมดต้องสละทิ้ง อย่างที่สี่ ของกลืนล่วงลำคอที่เรียกว่ายาวชีวิก คือส่วนของต้นไม้ทั้งหมดรากใบดอกเปลือก แก่นกระพี้นะผล นะเมล็ดได้หมดส่วนของต้นไม้ที่ใช้เป็นยารักษาโรค นะ หรือพวกยารักษาโรคแบบต่างๆเก็บได้ตลอดชีวิตไม่มีอายุนะ การถือศีลแปดหลังกลับจากบ้านต้องลาศีลไหมตามสะดวก เลิกตั้งใจเมื่อไหร่ก็ขาดเมื่อนั้นแหละ นะอ่าไม่มีพิธีรีตองอะไรตามสะดวกนะ พิธีก็แต่งมาใหม่ทั้งนั้นเจตนาเป็นตัวกรรมโยมตั้งเจตนารักษาก็เป็นกรรมขึ้นมาแล้วโยมตั้งเจตนาเลิกก็เลิกเดี๋ยวนั้นเหมือนกันอยู่ที่ขณะจิตเราตรงนั้นเลย ไม่รู้ปฏิจจสุบาททำให้ รู้ อะไรการเกิดของสังสารวัฏใช่หรือไม่ และจะให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏด้วยอานาปานสติใช่หรือไม่การรู้ปฏิใช่การรู้ปฏิจจะจะพ้นจากสังสารวัฏ อานาปาก็เหมือนกันถูกต้อง ถ้าจิตมีการเกิดดับตลอดเวลาแล้วจิตที่เกิดขึ้นใช่จิตดวงเดิมหรือไม่ไม่ใช่เป็นจิตดวงใหม่ตลอด หรือเป็นดวงเดิมที่ดับแล้วแล้วก่อตัวใหม่ไม่ใช่ตัวใหม่ ถ้าเป็นจิตดวงใหม่ที่เกิด ขึ้นเลย แล้วการระลึกชาติคืออะไรทำไมจิตยังจำเรื่องเดิม ของชาติที่แล้วได้ก็เพราะว่า สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกเป็นผู้สั่งสมอนุสัยความเคยชิน ในวิญญาณขันธ์หรือจิตแต่ละดวงนั่นเองตัวเนี้ยเป็นตัวที่จดจำเรื่องราวต่างๆเก็บข้อมูลต่างๆเพราะตัวนี้เองคือตัววิมุตตินะแต่เรียกวิมุตติยังไม่ได้เพราะมันยังมีอวิชชา ตราบใดเมื่อตัวนี้ ฝึกฝนตามมรรคมีองค์แปดแล้วอวิชชาจะจางคลายไปวิชาจะเกิดขึ้นตัวเดิมนี่แหละที่เคยมีอวิชชาเมื่อมีวิชาแล้วจะถูกเรียกใหม่ว่าวิมุตติญาณทัศนะผู้รู้ในวิมุตติซึ่งตั้งอาศัยในวิมุตตินะ เพราะนั้นนิพพาน นะก็จะมีวิมุตติญาณทัศนะที่ตั้งอาศัยในวิมุตติอย่างนี้ นะ อืมเพราะนั้นต้องใช้บัญญัติศัพท์พระศาสดาทั้งสิ้นไม่งั้นธรรมะชั้นลึกแล้วโยมจะงงงง มันหมดศัพท์ที่จะพูดเข้าใจไหมอ่า นั้นพระเจ้าจึงบอกอย่าบัญญัติอะไรใหม่อย่าแต่งใหม่โยมต้องกลับไปศึกษาพุทธวจนะนะ วันนี้จะแจก วันนี้จะแจก แผ่นโปรแกรมให้กับโยม นะโปรแกรมตัวนี้ จะบรรจุบาลีสยามรัฐข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกทั้งภาษาบาลีและภาษาไทยนะ อย่างละสี่สิบห้าเล่มนะครบถ้วนสมบูรณ์ และพร้อมทั้งของนะ สองสำนักนี่มหามกุฏมหาจุฬาเอาไว้ให้โยมเปรียบเทียบ อย่างเช่นโยมหาคณิกะอุปจารปนา ในบาลีสยามรัฐไม่เจอแต่จะไปเจอในสองตำรานี้ที่ทำขึ้นทีหลังเพราะนั้นตัว original หรือตัวต้นฉบับของเดิมเนี่ยไม่มีนะนั้นเวลาโยมสแกนโยมสแกนในตัวต้นฉบับเดิมที่รัชกาลที่ห้าทำเอาไว้ นะ ในนี้ยังมี หนังสือทุกเล่มที่เราทำไว้ นะมีครบถ้วนหมด นั้นใช้อุปกรณ์ให้เป็นประโยชน์หน่อยเพราะต้นทุนมันถูกนะพิมพ์หนังสือมันแพงนะแต่เราพิมพ์อยู่ตลอดเวลา นี่พิมพ์มา อย่างละหมื่นเล่มแสนเล่มนะ สิบเรื่องเรื่องละหมื่นเล่มเป็นหนึ่งแสนเล่มหมดไปแล้วสองหมื่นในพริบตานะเร็วมากนะแค่เดือนเศษๆหมดไปแล้วนี่กำลังโสดาบันมาอีกหมื่นเล่มนะ ก็ทยอยพิมพ์มาเรื่อยๆเราจะทำทุกรูปแบบ และจะทำไปในนี้ด้วย ใครมีมือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนของระบบ Android และก็ Apple นะหรือ iPhone iPod iPad อย่างนี้ นะอ่า โหลดเข้ามาได้นะพอดีมีพระที่เคยมาบวชและจบเอกด้านการเขียนโปรแกรมเขียนโปรแกรมให้ บรรจุข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกคือบาลีสามรัฐนี้ใส่ในเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดในโลกนะอ่า ดีไหมอ่า แป๊บเดียวนะพระเจ้าอโศกเดินทางต้องนานนะเราเดินทางวันเดียวไปทั่วโลกเลยนะอ่า <laughs> ดีไหม โยมจะได้แอปพลิเคชันตัวนี้มา อีตปิตกะนะ โยมเข้าไปใน Android Market หรือว่าเข้าไปใน App Store นะคีย์คำว่าพุทธวจนะเข้าไปหรืออีติปิตกะ อ่าแล้วโยมจะเจอสัญลักษณ์ตัวนี้ e ครึ่งหนึ่งธรรมจักรครึ่งหนึ่ง ติดตั้งเข้ามาในเครื่องนะ ง่ายๆแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีไปอยู่แถวๆที่มี Wi-Fi นะอ่า <laughs> จะได้เร็วหน่อยนะ อาตมาพูดตามๆเขานะไม่ได้เก่งอะไรนะ <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน อ่า และโยมก็จะสามารถนะ ที่จะสืบค้นต่างๆได้ และโยมสามารถที่จะเชื่อมบาลีขึ้นมาใน พระสูตรเดียวกันได้เลยลองไปเช็คบาลีให้โยมก็ดูนิดหนึ่งนะ สมมุติว่า โยมอยากรู้คำว่าอานาปานสติ นะ สมาธิมีไหมนะ อ่า เพราะว่าคณิกะอุปจารปนาไม่มีใช่ไหม อ่า พุทธเจ้าตรัสสมาธิเก้าระดับและอานาปาก็เป็นสมาธิอันหนึ่ง เราลองดึงขึ้นมา มันจะบอกเลยว่าอยู่ในเล่มที่สิบเก้าสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบเอ็ดหน้าที่สามร้อยยี่สิบสาม นะหัวข้อที่สี่ร้อยหกสิบเก้านะอ่า นี่หัวข้อที่เท่านี้หน้าที่เท่านี้ถึงเท่านี้ หนึ่งสามสองหกดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่ออานาปานสติสมาธิอันภิกษุเจริญแล้วทำให้มากแล้วเห็นนะอยากรู้บาลีไหมก็มาเช็คตรงนี้นะ บาลีจะขึ้นมาให้ในหน้าจอเดียวกัน นะ iPhone iPod iPad เหมือนกันอาจเฉพาะ iPad ที่เช็คบาลีได้หน้าจอเดียวกันเพราะจอมันใหญ่นะถ้าจอเล็กมันจะทำไม่ได้เนาะ อืม นั้นใน iPad ก็จะสามารถทำได้ นะ เห็นไหมอานาปานสติหัวข้อเดียวกันหนึ่งสามสองหก หนึ่งสามสองหกอานาปานสติสมาธิเช็คกลับไปบาลีตรงกันแสดงว่าผู้เจ้าเคยสอนไว้ ง่ายไหม อ่าแต่กวดน้ำไม่มีนะ <laughs> ขอย้ำอีกทีกวดน้ำหาไม่เจอ นะอืม นี่ก็ อยากตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ไหม อ่าเพิ่งผ่านมาแมปแมปใช่ไหม โยมก็ คีย์คำว่าตอบแทน มารดาบิดาเว้นวรรคหน่อย มันจะได้หาสามคำนี้มีอยู่ไหนที่ไหนในพระไตรปิฎกมันจะค้นออกมาให้หมด เนี่ยตอบแทนบิดามารดาออกมาแล้ว อยู่ในบาลีสามรัฐเล่มที่ยี่สิบหน้าที่ห้าสิบแปดนะ สุตตันตปิฎกเล่มที่สิบสอง นี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวการกระทำตอบแทนไม่ได้ง่ายแก่ท่านทั้งสองคือใครมารดาหนึ่งบิดาหนึ่ง บุตรพึงประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่งพึงประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขามีอายุมีชีวิตตลอดร้อยปีเขาพึงปฏิบัติท่านทั้งสองนั้นด้วยการอบกลิ่นการนวดการให้อาบการดัด และท่านทั้งสองนั้นพึงถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่าของเขาทั้งสองนั่นแหละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การกระทำอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลยเห็นไหมแบกพ่อแม่ตลอดทั้งร้อยปียังไม่ชื่อว่าตอบแทนนะอืม อันหนึ่งบุตรพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัติอันเป็นอิสราธิปัตย์ในแผ่นดินใหญ่อันมีรัตนะเจ็ดประการมากหลายอย่างนี้ การกระทำกิจอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้วหรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะมารดาบิดามีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย แล้วจะตอบแทนยังไง ส่วนบุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้สมาทานตั้งมั่นในศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้สมาทานตั้งมั่นในศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่นะให้มีจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้สามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา สี่อย่างเนี้ยชื่อว่าอันบุตรทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเห็นนะ นั้นโยมกลับไปบ้านเนี่ย ชักจูงพ่อแม่ให้ศรัทธาในพุทธวจนะให้ได้ อ่า พยายามถ่ายทอดให้ได้ให้เป็น ชักจูงท่านให้เป็นผู้มีศีลอย่างน้อยศีลห้า ชักจูงท่านให้มีจาคะการเสียสละละความตระหนี่ ชักจูงท่านให้มีปัญญาปัญญาคืออะไรปัญญาเห็นการเกิดการดับนั่นเองแค่นี้พอแล้ว ชื่อว่าโยมตอบแทนบุญคุณบิดามารดาอย่างสูงสุดแล้วเนาะเข้าใจไหมแค่นี้เองนะ <coughs> อยากสวยรวยสูงสักไหม อ่าเกิดยังต้องเกิดต่อไปเนาะ เราก็คีย์คำว่ารูปงามนะทรัพย์เยอะๆนะอ่าสูงสักนะ โยมก็คีย์ไป พอโยมคีย์คำว่ารูปงามทรัพย์สูงศักดิ์กดค้นหา พระสูตรขึ้นมาแล้ว เห็นไหมแผ่นโปรแกรมตัวนี้มีประโยชน์ไหมเอาไปใช้ซะนะอ่า เห็นไหมพระองค์ตรัสไว้ที่เล่มยี่สิบเอ็ดหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ดูก่อนพระนางมาริกามาตุคามบางคนในโลกนี้ไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่องไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏไหวไหมสู้ไหวไหม อยากสวยต้องทำตรงนี้นะ และเป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว มาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชม ประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนัก ทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ นะ แค่นี้เองน่าสนใจไหมนะ สร้างเหตุอย่างที่พระศาสดาบอก พระนางมาริกาบอกว่า สงสัยตัวเองเป็นคนขี้โกรธ เลยเกิดมาไม่สวยแต่รวยและสูงศักดิ์อ่า ก็เลยบอกพระศาสดาว่า ต่อไปให้พระศาสดาจำไว้เลยว่าต่อไปดิฉันจะไม่เป็นคนขี้โกรธ นะอ่าจะได้เกิดมามีรูปร่างงาม นะ อยากค้นหาอะไรค้นได้ในแผ่นนี้นะทุกอย่างมีคำตอบโดยพุทธวจนะนะคำศาสดาของเราผู้เลิศที่สุดแล้วไม่ต้องพึ่งใคร แล้วก็แจกหนังสือสาธยายธรรม นะพระศาสดาสาธยายหน้ายี่สิบสอง กฎอิทัปปัจจยตาปฏิจจสุบาทหน้ายี่สิบสองจำไว้ให้ดีเปลี่ยนการสวดได้แล้วนะ บทสวดใดที่คนแต่งขึ้นใหม่ delete โละทิ้ง นะอ่าโละทิ้งไปเอาคำศาสดาเรามาแทน คำศาสดาเราเลิศกว่านะ ผู้เจ้าเปรียบคำของคนอื่นเปรียบเหมือนแสงหิ่งห้อยคำของพระศาสดาเปรียบเหมือนดวงอาทิตย์เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วหิ่งห้อยจะอับแสงนะอ่า เราช่วยกันประกาศคำพระพุทธเจ้ากันนะ <coughs> อ่าคงจะได้ เวลาแล้วมั้งนี่หมดคำถามด้วยพอดีนะ
ข้อสุดท้ายเลยค่ะ
ข้อสุดท้ายของสุดท้าย
คือเราไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์
<laughs> อือฮึ
แต่เราไปกับญาติแล้วเขานับถือศาสนาคริสต์แล้วเขาก็ทำอะไรกับเราร่วมเรา
อือฮึ อ๋อต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ด้วยไหมอ่ะเหรอ
เราเชื่อมารยาทได้ไหม
<laughs> อ๋อใจโยมไปด้วยไหมล่ะ
เราก็แบบไปกับเขาเพราะเขาเป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์
ใจใจโยมนับถือด้วยไหมล่ะ
ใจไม่นับถือเพราะยังไงก็
อ่า
เขาเป็นญาติ
อยู่ที่ใจสบายๆนะ โยมดูสิ เวลาอิสลามเข้ามาเขากราบอย่างเราไหม ไม่ใช่ไหม ทำไมเขาเข้มแข็งอะโยม โยมไม่เห็นเข้มแข็งกับพระพุทธเจ้าโยมเลย ใช่ไหม
แสดงว่าเราทำอย่างนี้ผิดใช่ไหม
อ่าฮะ โยมเข้มแข็งไหมล่ะนะอ่า
ต่อไปถ้าเราไปที่โบสถ์เขาเราต้องไม่ทำใช่ไหม
เราก็เฉยๆผู้เจ้าเราเลิศสุด นะใช่ไหม โยมมั่นใจในผู้เจ้าเราไหมใช่ไหมอ่าถ้าถ้ามั่นใจในพระศาสดาของเราก็ร้อยเปอร์เซ็นต์กับผู้เจ้าใช่ไหมแต่ถ้าใครจะอนุโลมอะไรก็ได้แต่ใจเราไม่ได้ไปยึดถือนะ เพราะนั้นพระศาสดาตรัสอย่างนี้บอกว่า โสดาบันเนี่ยไม่กระทำซึ่งวัตโกตูหละมงคลโดยความเป็นสาระ นะโยมไม่หวังสาระจากการกระทำตรงนั้นไม่เป็นไรตามสะดวกเนาะเข้าใจไหม อ่า อยู่ที่ใจ ใจโยมพึ่งใครถ้าพึ่งพระรัตนตรัยเอาแค่นั้น เนาะ ศาสนาพุทธง่ายสบายๆ โยมอยากจะห้อยอะไรก็ได้ใจโยมใจโยมอยู่ที่ใจนะอืม